สวัสดีค่ะ วันนี้นะคะมาเจอกันช่วงสายเลยค่ะ ก็ท้องฟ้าสดใสนะคะ สีฟ้าสวยมากๆเลย ก็วันนี้นะคะอยากจะพามาอัปเดตนะคะสวนกุหลาบค่ะ ก็อยากจะโชว์ท้องฟ้าก่อนนะคะ ไม่มีฝุ่น พี เอ็ม เลยค่ะ ก็ happy มากๆเลยสำหรับคนเชียงใหม่นะคะ ก็นี่ค่ะส่วนที่เราอยากจะมาอัปเดตวันนี้นะคะ ก็ไม่ได้มีอะไรเพิ่มนะ แต่อยากจะ พามาเดินดูหลังจากตัดแต่งไปประมาณสามอาทิตย์แล้วนะคะ ตอนนี้ก็ต้นไม้เริ่มที่จะแตกกลับมานะคะ เมื่อ สองสาม วันก่อนนะคะ เราเปิดน้ำพุไม่ออกเลย ก็เลยนึกว่าเสียนะคะ วันนี้ลองเปิดดูก็ยังติดอยู่นะคะ ก็มองจากมุมนี้นะคะ ไม่ค่อยได้พาขึ้นมาดูเนาะ เพราะว่าตอนนี้อยู่ด้านบนสนามหญ้านะคะ ก็เริ่มจากด้านบนเพราะว่าเนี่ยค่ะ อยากจะอวดต้นยี่เข่งนิดนึง ต้นเนี้ยซื้อมา สามสี่ ปีแล้ว ตั้งแต่อยู่บ้านเก่านะคะ แล้วก็ไม่ได้แบบว่าปลูกไม่ได้เห็นดอกเลย แล้วก็ย้ายมาด้วยนะคะ ตอนนี้ออกดอกแล้วค่ะ ก็สำหรับปีนี้น่าจะเป็นรอบที่สองแล้วนะคะ เนี่ยค่ะ ดอกของเขาจะเป็นสีแบบว่าชมพูเข้มๆแบบนี้เลยค่ะ ตอนนี้นะคะก็จะมีอย่างเงี้ย มีแบบเป็นตุ่มๆดอกที่กำลังจะออกนะคะ นี่ อันนี้ก็น่าจะกำลังจะออกเหมือนกัน เพราะว่ามันออกไปแล้วรอบนึงค่ะ มาปีละครั้งแค่นั้นนะคะ ในสวนของแม่นะคะ สวนเกาะกลางตรงโน้นก็จะมีสีม่วงค่ะ แต่ตอนนี้สวนเกาะกลางรกมากๆ ก็ด้านหลังตรงนี้นะคะ ก็ช่วงนี้ปล่อยไปก่อนนะคะ แล้วก็แต่ได้ตัดหญ้าอยู่นะ อย่างน้อยถ้าได้ตัดหญ้ามันก็แบบว่าดูมีทางเดินดูแบบว่าไม่รกมากเท่าไหร่นะคะ โอเค ก็อยากจะพามาอัปเดตต้นไม้ที่ตัดแต่งไปนะคะ ประมาณสามอาทิตย์เขาก็จะแตกใหม่แล้วนะคะ สามอาทิตย์นะคะ ก็จะทำให้วัชพืชขึ้นมาอยู่นะคะ แต่ว่าก็ยังไม่ได้มาทำอะไรเพิ่มแล้วนะคะ เพราะว่าก็ออกบ้านทุกวันเลยค่ะ นี่ค่ะ ต้นผู้จอมพลนะคะ ที่เราตัดแต่งไปนะคะ คราวที่แล้วนะคะ มันโตมากเลยเห็นไหมคะ ก็ตัดแต่งแล้วเนี่ย ตอนนี้เขาแตกพุ่มมาใหม่นะคะ ก็เริ่มจะดูดีขึ้นแล้วค่ะ เป็นทรงนะคะ ใบใหม่ก็จะแบบว่าเขียวๆอ่อนๆนะคะ เดี๋ยวก็ถ้ามีดอกก็จะเป็นดอกแบบทรงโดมอย่างนี้เลยค่ะ นี่ เดี๋ยวถอยออกมาให้ดู ก็ตรงข้างๆต้นผู้จอมพลนะคะ จะมีต้นกุหลาบด้วยนะคะ เป็นกุหลาบบิชอปนะคะ ซึ่งยังไม่ได้ตัดแต่ง เรารอตัดแต่งกุหลาบให้พร้อมกันหมดไปเลยนะคะ แล้วก็ด้านข้างตรงนี้นะคะ <laughs> มีตะแกรงพิงอยู่ด้วย นี่ค่ะต้น มะขามเทศด่างค่ะ ที่เราตัดแต่งไปเนาะ เพราะว่าเวลาตัดแต่งแล้วก็ใบใหม่ที่เขาออกมาค่ะ จะเป็นสีชมพูแบบเนี้ย คือน่ารักมากๆ เราก็เลยชอบต้นนี้เป็นพิเศษนะคะ ชอบมากๆเลย ต้นนี้ก็พยายามจะตัดแต่งให้เป็นพุ่มกลมนะคะ โอเค เดี๋ยววันนี้รวดเร็วหน่อยเนาะ เพราะว่าเดี๋ยวต้องออกไปข้างนอกละ ก็เดี๋ยวพาเดินผ่านเข้ามาค่ะ เป็นเหมือน Secret Garden เล็กๆนะคะ แล้วก็นี่ค่ะ ต้น ชัวเอมค่ะ กุหลาบชัวเอม ก็ตอนแรกไม่เห็นแล้วนะ น่าจะตัดไปแบบ ตัดโดยที่ไม่รู้ตัว <laughs> คราวที่แล้วที่ตัดต้นผู้จอมพลอ่ะ ตอนนี้เขาแตกแทงยอดออกมาใหม่ค่ะ มีดอกด้วยนะคะ ไม่รู้จะโดนกินก่อนไหมนะ นี่ค่ะ ฝั่งนี้ค่ะ แล้วก็ฝั่งนี้ก็มีนะ ฝั่งนี้มาเป็นดอกตูมแล้วค่ะ นี่ สองตูมสามตูมนะคะ แล้วก็จะมีแบบกิ่งสูงๆอย่างเงี้ย เดี๋ยวเรา คือเรายังไม่ได้ตัดเพราะเดี๋ยวเราต้องจับเขามัดนะคะ เพราะว่าไม่ได้อยากจะตัดทิ้งสักทีเดียว เดี๋ยวต้องจับมัดก่อน อันไหนมัดได้ก็ค่อยแบบว่าเก็บไว้นะคะ แล้วก็นี่ค่ะ พื้น อันนี้ไม่ได้หาอะไรมาปลูกหรือเอาเมล็ดอะไรมาโรยนะคะ หญ้าปีกนกไส้ค่ะ ก็เราปล่อยขึ้นก่อนนะ เพราะว่าเดี๋ยวเราจะมาถอนละเอียด เพราะว่าพอเรามีเม็ดลงเข้าไปเนี่ย เขาก็จะขึ้นอยู่ดีนะคะ ก็ให้มันขึ้นไปเลย แล้วก็เดี๋ยวมาถอนแบบละเอียดก็น่าจะดีขึ้นนะคะ เหมือนเราก็ปล่อยให้เขาขึ้นไป แล้วก็ที่เป็นเมล็ดก็คือแบบว่าจะได้หายไปนะคะ แล้วก็นี่ค่ะ น้ำพุนะคะ โดนแบบว่านอนทิ้งไว้เฉยๆนะ น้ำเริ่มไม่ใสแล้วค่ะ เพราะว่าแบบตอนแรกมันมันไม่ มันไม่ออกเลยอะ่ะ ก็นึกว่าแบบไฟมันเสียหรือเปล่าอะไรเงี้ย แล้วก็นี่ค่ะ เราจะย้ายต้นเข็มชมพูนุชออกไปที่เอาไปไว้หน้าบ้านนะคะ มันจะมีตรงนี้ต้นหนึ่ง แล้วก็เนี่ยค่ะ ต้นนี้ที่ตัดแต่งไปนะ ยังจำชื่อไม่ได้เลย ออกมาใหม่แล้วค่ะ เห็นแบบว่าพอต้นไม้แตกออกมาอย่างนี้ก็เริ่มมีกำลังใจ เดี๋ยวน่าจะเป็นพุ่มสวยเลย แล้วก็ต้นนี้นะคะ ต้นผู้จอมพลสีแดงข้างล่างที่เราตัดแต่งเนี่ยขึ้นมาใหม่อีกละเต็มเลยอ่ะ เดี๋ยวอันนี้ก็จะตัดแต่งเพิ่มนะคะ ให้แบบว่าให้เป็นเหมือนที่เราต้องการก็คือแบบว่าให้เป็นกิ่งขึ้นมาเฉยๆ แล้วก็ให้เป็นพุ่มด้านบนไปนะคะ ตรงนี้เดี๋ยวเราจะหาเก้าอี้มาแบบว่าอาจจะเป็นโซนที่แบบนั่งได้นะคะ โอเค หันมาฝั่งนี้ค่ะ ก็ฝั่งนี้นะคะ นอกจากวัชพืชที่ขึ้นตรงนี้ก็ไม่มีอะไรแล้วนะ เราถอนต้นไอ้นี้ไปละ สรุปย้ายไปตาย <laughs> ต้นสนหอมค่ะ ก็ไม่เป็นไร เดี๋ยวตรงนี้คือกลายเป็นโล่งไปใหม่หมดละ ก็ค่อยแบบว่าหาอะไรมาปลูกนะคะ แต่ว่าตอนนี้อาจจะต้องย้ายดินดินปุ๋ยที่เราทำจากหน้าบ้านนะคะ เอามาลงตรงนี้ให้แบบยกดินขึ้นมาอีกนิดนึง ตรงนี้ก็จะมีเข็มนะคะ เข็มสีแดง เข็มชื่อว่าเข็มเชียงใหม่ค่ะ แล้วก็ตรงนี้เห็นหลุมๆนี่ไหมคือต้นมะลิที่เราย้ายไปไว้ที่สวนอังกฤษหน้าบ้านนะคะ แล้วก็ต้นยี่เข่งเนี่ยมันมีสองต้นกำลังคิดอยู่ว่าอาจจะต้องย้ายต้นนี้อีกต้นหนึ่งเพราะว่า ต้นนี้ยังเล็กอยู่น่าจะพอย้ายได้แต่ต้นนี้มันโตไปแล้วค่ะต้นที่เราขึ้นไปถ่ายดอกเมื่อกี้นะคะ แล้วก็นี่ค่ะต้นพยับหมอกที่เราตัดแต่งไปวันก่อนนะคะ ที่แบบว่าใครเห็นอาจจะรู้สึกว่าอุ้ยทำไมตัดหนักจัง แต่ว่านี่ค่ะเขาก็จะแตกมาใหม่แบบนี้นะคะ แล้วก็เนี่ยช่อดอกมาแล้วเห็นปะ ช่อดอกมาแล้วก็เราก็จะเห็นดอกในระดับสายตานะคะ ก็คือแบบว่าจะไม่สูงเก้งก้างเกินไปนะคะ แล้วก็นี่ค่ะครั้งแรกที่เราได้เห็นต้นวอลตันโอฮอออกดอกค่ะ กุหลาบวอลตันโอฮอเป็นกุหลาบเลื้อยนะคะ ของเดวิดออสตินไหนขอดมหน่อย อืมหอม ต้นนี้คือต้นที่เราเอาเขามาติดตาแล้วก็เอาไปปลูกที่สวนอังกฤษหน้าบ้านด้วยนะคะ คือด้วยความตั้งใจของเราคือต้นเนี้ยอยากจะให้เขาเลื้อยขึ้น เพราะตรงนี้มันมันจะมีช่องใช่ไหมช่องเป็นช่องแบบ ช่องที่มันเปิดทางได้อะให้มีอะไรแบบสวยๆ ก็เลยตั้งใจว่าเอาต้นเนี้ยให้มันเลื้อยขึ้นมาแล้วก็แบบว่าให้จะอยู่ในช่องโซนนี้นะคะ แล้วก็ไม่มีอะไรแล้วล่ะนอกจากต้นต้อยติ่งที่ยังไม่โตนะคะ อันนี้เดี๋ยวคือต้องเอาออกหมดอีกรอบนึง แต่ว่าจะเอาออกแบบละเอียดนะคะ แล้วก็นี่ค่ะต้น มะขามเทศด่างจำได้ไหมตอนตัดแต่งคือแบบต้นใหญ่มาก แล้วพอตัดแต่งก็จะกลายเป็นทรง lollipop อีกรอบหนึ่งนะคะ คือเราแบบพอเขาออกมาอย่างเงี้ยมันจะกลายเป็นแบบว่าสวนหวานมากเลย คือสีชมพูอะไรเงี้ย แล้วก็ตรงนี้ที่เราจะมาตัดเรายังไม่ได้มาตัดเลยเห็นปะ <laughs> แต่ก็มันก็ไม่เห็นไปแล้วนะ ก็อาจจะเก็บไว้ค่ะ เพราะว่ามันจะทำให้ส่วนที่เป็น lollipop มันขึ้นมาตรงนี้อีกนิดนึง อาจจะได้กลมๆใหญ่ขึ้นอีกนิดนึงนะคะ อันนี้สีเริ่มจางไปนิดนึงแล้วนะ เพราะว่าตอนออกใหม่ๆเขาจะชมพูอย่างนี้เลยค่ะทั้งต้น พอแบบเป็นชมพูและจางสักพักเขาจะเป็นสีเขียวนะคะ แล้วก็หันมาฝั่งนี้ค่ะ ก็จะมีต้นหลิวทองนะคะ ต้นนี้ก็สูงใหญ่ สมกับการที่แบบว่าให้พื้นที่ของเขาจริง เพราะว่าสวยมากๆ โอเค หันกลับมาฝั่งนี้นะคะ พยายามหลบแดดด้วย ฝั่งนี้นะคะก็จะมีต้น อันนี้ต้นเทียนหยดนะคะ สีม่วงค่ะ ตอนนี้ยังไม่ออกดอกนะคะ แต่ว่าเดี๋ยวต้องตัดแต่งพุ่มอีกนิดนึงค่ะ แล้วก็ด้านรอบตรงนี้จะเป็นต้นกุหลาบนะคะ กุหลาบกุสุมค่ะ ก็เดี๋ยวคงต้องมาตัดแต่งจริงๆ เพราะว่าอันนี้ยังไม่ได้ทำเลย มันจะมีกิ่งที่แห้งกิ่งที่ตายด้วยค่ะ แต่ตอนนี้เขากำลังจะมีดอกไง ก็คือคือคงไม่ได้แบบว่าอยากให้ดอกสวยอะไรมากมาย เพราะตอนนี้มันก็ไม่สวยทั้งสวนอยู่แล้ว เพราะว่าเดี๋ยวรอให้ดอก มันจะมี ต้นข้างหลังตรงโน้นนะคะ ต้นโชเอมที่เราตัดแต่งเนาะ เดี๋ยวให้ดอกรอบนั้นหมด แล้วเดี๋ยวจะตัดตรงนี้พร้อมกันไปเลยค่ะ ตรงเนี้ย มันจะได้แบบออกครั้งหน้าออกพร้อมกันหมดเลย แล้วก็ต้นนีออนค่ะนี่ นีออนแบบว่า <laughs> ต้นนี้ล่อแร่มาก คือต้นนี้เราก็มันเป็นต้นเดียวกับที่เราปลูกไว้ที่สวนอังกฤษนะ ที่ย้ายไปของแม่ซื้อพร้อมกัน ตรงนี้ดินไม่ค่อยดีค่ะ แต่เขาก็ยังพอมีดอกอยู่นะ เดี๋ยวต้องเลี้ยงใหม่บำรุงใหม่ค่ะ ก็นี่ค่ะเป็นกิ่งแทงขึ้นมาใช่ไหม แล้วก็อยากให้เป็น lollipop กลมๆนี่ค่ะ แล้วก็ด้านล่างนะคะ ตรงนี้ ตรงนี้มันจะมีต้น ซาเวียฮัมมิงเบิร์ดไม่ใช่ดิซาเวียซาเวีย ฮัมมิงเบิร์ดลาเวนเดอร์หลังบ้านเราเอามาลองปักดูค่ะยังมีเขียวอยู่นะเดี๋ยวลองดูปักไปหนึ่งสองสามสี่ห้าต้นคือมีเขียวทุกต้นแต่ตอนนี้มันเพิ่งโดนปักไปประมาณอาทิตย์หนึ่งเนาะก็คือยัง ยังไม่ได้ เห็นว่าจะติดหรือไม่ติดนะคะแต่ว่าน่าจะติดค่ะ แล้วก็ตรงนี้จะมี พุทธสุภโชคค่ะแล้วก็สนแผงเนี่ยสนแผงเริ่มได้แดดเยอะขึ้นนะคะแล้วก็เริ่มที่จะแบบเหมือนชูชันดีขึ้นแล้วก็ด้านหลังนะคะเป็นถนนค่ะซึ่งรกมากๆแต่ก็ช่างมันนะไม่ได้สนใจตอนนี้คือด้านหลังมันจะมีกำแพงต้นไทรชมพูออสเตรเลียนะคะ ก็ตอนนี้เนี่ย เริ่มแตกกลับมาแล้วค่ะตอนแรกมันเป็นหน้าร้อนหน้าแล้งอะค่ะ นี่เริ่มเห็นใบมาแล้วเดี๋ยวก็คือจะได้กำแพงสีเขียวกลับมานะคะ แล้วก็ตรงนี้ก็จะมีเข็มปัตตเวียค่ะสีแดงตรงนี้กำลังคิดอยู่ว่าจะเอาออกหรือจะเก็บไว้และแต่ถ้าเก็บไว้จะเก็บไว้เป็นแบบให้เป็นทรงต้นไม้เหมือนของแม่หรือว่าเก็บเป็นพุ่มดีทุกคนคิดว่าไงลองแบบคอมเมนต์บอกได้นะคะแบบไหนสวย ตัวนี้จะเป็นสีแดงเลยค่ะ แล้วก็ด้านหน้าจะเป็นสนบอนนะคะเพิ่งรดน้ำไปเมื่อเช้าเขาก็จะแตกๆนิดนึงเดี๋ยวสักพักเขาก็จะแบบเหมือนพอแห้งเขาก็จะกลับมาเป็นพุ่มใหม่นะคะ ตรงนี้ยังไม่มีอะไรค่ะก็คือคือเป็นที่รกๆนะคะแล้วก็ในกระถางนี้ก็จะมี Lady of Shalott ค่ะ ยังเหลืออยู่สองต้นนะคะดูสภาพสิคะ <laughs> เออ กำลังคิดอยู่ว่าเดี๋ยวอาจจะเอาไปปลูกที่อื่นแบบดีไหมหรือเก็บไว้ตรงนี้เพราะว่าเนี่ยเห็นไหมเขาก็ยังมีใบพยายามออกมานะนี่ไม่ได้รับการบำรุงเดี๋ยวต้องตัดแต่งกิ่งที่มันแบบเนี่ย สีน้ำตาลแห้งๆอะค่ะ โอเคต่อมานะคะก็ <laughs> ไทรเกาหลีต้นนี้คือสูงมากไม่กล้าตัดลงเพราะข้างบนมีรังนกอาจจะไม่เห็นนะมันย้อนแสงคือสูงมากๆอะค่ะ ซื้อมาแบบว่าตั้งแต่ต้นแบบเมตรยี่สิบอะไรเงี้ย โอเคหันมาฝั่งนี้นะคะฝั่งนี้จะมีกุหลาบเหลืออยู่สามสี่ห้าต้นค่ะเนี่ยตรงนี้จะมีสีม่วงนะคะอาซูซียังอยู่นะ นี่ขนาดต้นสภาพล่อแร่ง่อยมากดูสิคะ <laughs> ดอกตูมยังมาอยู่ ก็เดี๋ยวอย่างที่บอกนะคะเดี๋ยวรอตัดแต่งพร้อมกันทั้งสวนค่ะตรงนี้จะมี Apricot Candy นะคะสีส้มสวยนี่ก็เหมือนกันค่ะคือฝั่งทางโน้นนะคะจะเป็นเดซี่ขาวแล้วฝั่งทางนี้จะเป็นหญ้าปีกนกไส้ก็กำลังคิดอยู่ว่าอาจจะเอาออกให้หมดเลยแล้วก็เริ่มใหม่นะคะ แล้วก็ฝั่งนี้ค่ะก็จะมี อะไรเนี่ยหงฟูตรงนี้นะคะยังไม่ได้ตัดแต่งเพิ่มแล้วก็กุหลาบ มูนสโตนนะคะตอนนี้น่าจะเหลืออยู่สองต้นค่ะเขาก็แตกใบใหม่ออกมา คือพอเรามาเคลียร์ส่วนนี้เขาก็เริ่มได้แดดเขาก็เริ่มแบบว่าเออออกดอกสักหน่อยละกันอะไรเงี้ย แล้วก็ตรงนี้นะคะจะมีต้นแองเจโลเนียที่เราย้ายมาจากหน้าบ้านนะ ก็คือเป็นต้นที่เราปักชำทิ้งไว้เพื่อที่จะเอามาใช้โซนอื่น ก็เลยลองย้ายกลับมานะคะ แต่ตอนย้ายย้ายมาทั้งต้นเลย แล้วก็เนี่ยค่ะเขาจะเหี่ยวอย่างเงี้ย แต่ว่าไม่ตายนะ คือติด ถ้าถ้าถ้าสังเกตดูข้างใต้ตรงนี้ค่ะ ตรงนี้จะเป็นกิ่งที่เขาจะแตก ก็เดี๋ยวรอให้ต้นดูแข็งแรงติดชัวร์ ก็จะตัดให้ต่ำนิดนึง แล้วก็เดี๋ยวให้เขาแทงออกมาใหม่นะคะ แล้วก็ตรงนี้จะมีต้นหมวกจีนค่ะ ดอกน่ารักมากๆ นี่ เดี๋ยวนะ ต้นนี้หายากไม่กล้าย้าย เพราะว่ามันลงดินไปนานแล้วกลัวตายค่ะ แล้วก็ด้านข้างตรงนี้จะมีชบาคาร์เนชั่นสีม่วงค่ะ ยังไม่ได้เห็นดอกเลยตั้งแต่ซื้อมาก็เห็นตอนซื้อแค่ตอนนั้นอะ <laughs> แล้วก็ด้านหลังจะมีกุหลาบนะคะ น่าจะมิเชลมอร์แกนค่ะ แล้วก็จะมีพวงทองเล็กๆ แล้วก็จะมีเรดบัคคาร่าค่ะ และอันนี้จะเป็นเข็มชมพูนุชที่เพิ่งตัดไปเนาะ หันมาฝั่งนี้นิดนึงนะคะ ก็จะมีต้นกุหลาบนะคะ เจมส์กาเวย์ค่ะ ที่เรายังไม่ ยังไม่ได้เอาออกนะคะนี่ค่ะ ช่อมาละ คือเหมือนอยากให้ต้นเขาโตอีกนิดนึง แต่ว่าคงจะย้ายค่ะ และนี่จะมีคอนสแตนต์ ก็น่าจะย้ายเหมือนกัน อันนี้ไม่ใช่ต้นแรกนะคะ นี่เป็นต้นที่เราซื้อมาใหม่แล้วเราลองย้ายมา แต่คิดว่าไม่น่าจะ work ค่ะ อ่า แล้วก็เราเอาเอ่อซุ้มออกแล้วนะคะ แล้วก็จับกุหลาบบิชอปค่ะ เลื้อยไปกับกำแพงแบบนี้เลย ด้านล่างจะมีต้นผกากรองนะคะ ที่พยายามจะเก็บไว้ทำเป็น lollipop มันเริ่มแบบ เอ่อ ไม่ lollipop เท่าไหร่แล้วเนาะ <laughs> นี่ค่ะ สีชมพูหวานมากๆ แล้วก็ต้นนี้ชาฮกเกี้ยนที่ตัดแต่งไปนะคะ ตอนนี้ก็เริ่มที่จะกลับมาแล้วค่ะ ฝั่งนี้นะคะ นี่ค่ะ ชาฮกเกี้ยนอีกต้นหนึ่งที่ตัดแต่งไปค่ะ กลับมาแล้วเหมือนกัน แล้วก็ ต้นพุด ดอกมาแล้วค่ะ แต่ว่าน่าจะบานไปช่วงช่วงที่เราไม่อยู่ไหม ตอนนี้ดูเหมือนจะโรยนิดนึง ไม่เป็นไร เดี๋ยวต้องมาทำใหม่หมดเลย คือบำรุงทุกอย่าง ข้างล่างนี้จะมีฟ้าประดิษฐ์นะคะ แล้วก็นี่ค่ะ ด้านด้านข้างบนฟ้าประดิษฐ์จะเป็นอ่าสนสนบอนค่ะ ซึ่งอันนี้ย้ายมาจากบ้านเก่า ต้นใหญ่มากนี่ย้ายไม่ได้แล้ว เพราะว่ากลัวตาย แล้วก็จะมีวัชพืชที่แบบว่าออกมารับกับน้องนกยูงนะคะ ตรงนี้เราเคยปลูกเรนนี่บูไปนะ ยังอยู่นะเนี่ยเห็นปะดอกง่อยมาก คือมันคงไม่ได้กินน้ำเพราะด้านบนน้ำมันน้ำมันโดนตัดไปค่ะ ที่แบบว่าท่อเขาโดนรถทับอะ แต่ว่าเดี๋ยวกำแพง กำแพงอ่าสีเขียวจะกลับมานะคะ ตรงนี้เดี๋ยวจะเป็นสีเขียวหมดเลย ตอนนี้เริ่มเห็นละว่าใบมา โอเค ฝั่งนี้นะคะ ฝั่งนี้ก็จะมี ตรงนี้จะมี American Beauty ไม่ค่อยสวยเท่าไหร่ตอนเนี้ย แต่ว่าเดี๋ยวสักพักน่าจะกลับมาสวย อันนี้คือเราตัดมาลองปักดูนะคะ ตัดมาปักนานแล้วแหละ แล้วก็ตรงนี้คราวที่แล้วมันบานไปเรียบร้อยแล้ว สวยๆค่ะ แต่ว่าไม่ทันได้ถ่ายเนาะ เอ่อ ต้นอะไรนะ ซากุระกาซูมิค่ะนี่ นี่เหลือเศษซากนิดนึง เดี๋ยวอันนี้จะมีต้อยติ่งฝรั่งนะคะ สีม่วง แล้วก็ตรงนี้ค่ะเราดินมาเติมนะคะ แล้วก็เอ่อเอาต้นแองเจโลเนียสีม่วงจากหลังบ้านอะตัดมาปัก ตัดมาปักนานนานแล้วเหมือนกัน น่าจะตั้งแต่ สองอาทิตย์แล้วนะ ลองปักทิ้งไว้ค่ะ เผื่อมันติดหรือไม่ติดอ่ะ ก็ดูแล้วน่าจะติดนะ หลายต้นอ่ะ เพราะว่ายังเขียวอยู่เลยนี่สองอาทิตย์แล้วนะคะ คือตัดแล้วก็ทิ้งไว้เลยค่ะ อันนี้เหมือนกัน ซาเวีย ฮัมมิงเบิร์ด ลาเวนเดอร์ค่ะ คือยังมีการเขียวอยู่นะคะ ก็ยังยังไม่ถอดใจว่าจะตาย แต่คือมันต้องให้เวลาเขาไง ก็คือพยายามประหยัดไม่ใช่อะไรหรอกแบบ คืออยากได้แบบดอกไม้แบบเดิมอยู่แล้ว ก็แบบคิดว่าเอ๊ะจะไปซื้อทำไมอ่ะ ก็ถ้ามีก็ลองปักดู คือถ้าตัด ตัดปักแล้วไม่ติดค่อยค่อยไปซื้อ เนี่ยค่ะ แล้วก็ตรงนี้จะมี อ่า Heritage นะคะ ก็มีใบแตกใหม่มาบ้างแล้วนะคะ รอบที่แล้วที่เราทิ้งให้เขาแตกใหม่นะคะ โดนกินก็เลย อ่า ไม่ค่อยสวยเท่าไหร่ อันนี้คือใบที่เราทิ้งไว้รอบที่แล้วนะ เป็นใบแก่ไปละ แต่อันนี้เป็นใบใหม่ หนอนเต็มเลย <laughs> ดูดิ เห็นหนอนไหม เออ เอาไงดี เดี๋ยวคงต้องมาเอาเก็บออกนิดนึงค่ะ เสียดาย โอเคค่ะ หันมามุมนี้นะคะ ก็ดูจากมุมนี้ก็จะประมาณนี้นะคะ ณ ตอนนี้ คือมัน มันดูเหมือนพื้นมันเขียว เดี๋ยวมันจะขึ้นรกอีกรอบแล้วนะคะ แต่ว่าเรา เราตั้งใจจะให้เขาสุก หมายถึง หมายถึงวัชพืชอะ ตั้งใจให้ต้นโตอีกนิดนึงจะได้ถอนง่ายนะคะ นี่ค่ะ แล้วก็บิชอป อ่า ตั้ง ตั้งใจเอาให้แบบว่าติดกับ ติด เขาเรียกไม่ใช่กำแพงสิเนาะ ติดราวระเบียงไปเลยค่ะ เดี๋ยวชมพูเต็มนี้ก็น่าจะสวยค่ะ แล้วเดี๋ยวด้าน ด้านล่างหาต้นอย่างอื่นมาลงค่ะ แล้วก็ นี่ค่ะ เดี๋ยวนะ พาไปดูชัวเอมที่ตัดแต่งไป คราวที่แล้วตัดแต่งหนักมากเลยนะ หนอนก็เริ่มมาแล้วค่ะ อย่างที่เห็นเนาะ แต่ว่าเขาแตกออกมาแล้วนะ อย่างเงี้ย แตกออกมาเป็นใบใหม่ เดี๋ยวเราอาจจะ ถ้าหนอนเยอะขนาดนี้อาจจะต้องคิดถึง บี ที เนี่ยค่ะ ดูดิ เห็นไหม ตัวใหญ่ละ กินกันอร่อยเลย แต่เขาก็มีช่อมาแล้วนะคะ ก็ตอนนี้ก็อัปเดตประมาณนี้ก่อนนะคะ เพราะว่าเดี๋ยวต้องออกไปธุระละ ก็คือต้นไม้ที่ตัดแต่งไปยังอยู่นะคะ โอเคค่ะ ยังไงก็ขอบคุณมากนะคะ ไว้เจอกันใหม่วิดีโอหน้าค่ะ สวัสดีค่ะ